วันนี้พาพี่น้องมาชมธรรมชาติครับ ชมธรรมชาติบรรยากาศอยู่ในป่า ไปครับพี่น้องพาขี่รถเลาะเบิ่งธรรมชาติภูเขา บ่มีเวียกมีงานดอกมื้อนี้ ไป ไป ไปไปไป ค่อยๆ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 เด้อ นี่ไหนค่อย ถนนอาจสิ บ่ดีปานใดครับ ค่อยๆขี่ค่อยๆขี่ ขี้ตม อาโนจับดีๆเด้อ เป็นถนนเขาหาป่าหน่อไม้ครับ บรรยากาศบ้านนอกเขาก็สิประมาณนี้ละ ดี เอา ฮอดป่าหน่อไม้กันจังสิ ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งอีก เอามาฮอดป่าหน่อไม้พอดีครับพี่น้องครับบัด พาเด็กๆมาเบิ่งความลำบาก ป่าหน่อไม้ สวยนะครับบรรยากาศวิว
โอ้ยดูดิถึงภูเขาด้วยเนี่ย
ในหมู่บ้าน
เนี่ยภูเขา
ถือเอาถุงปุ๋ยกับมีดป่ะนี่ เด็ก
เดี๋ยวค่อยเอาไปเห็น
ๆถือถุงปุ๋ยกับมีดเด้อ
ไป
ข้าเขาป่าไปหามันหน่อไม้
ขี่รถกับพ่อพี่นี่ เสียวมาก
ไปเดินเลย
ของอ้ายค่อยๆไป
เดินเดินนั่นน่ะเห็นว่าป่า
ไปเฮาย่าง
ไป
อุ้ยทั้งภูเขา
โอ้ยอีนี่อีนี่ ตอนนี้เขาอยู่เทิง
นี่นะหาลงไปตอนนี้น้อยน้อยก็เอาบ่ต้องเอาหลาย
ให้เพิ่นเขาอยู่เทิงภูเขา
เอาจะพอได้กินพ่อ
อุ้ยบรรยากาศดีว่ะ เออบรรยากาศ มองนี่อ้ายเคยมา
เนี่ยลงไปนี่ก็ได้นี่
ดูรถย่างไปดีๆยังดีได้ปะ เข้าไปนี่ย่านกิ้งเข้าไป
เอา
พี่เป้ย พี่เป้ยค่อยๆขับใช่ไหม แต่พ่อพี่
เอาพ่ออ้ายขาแข็งแล้วใช่ไหมเนาะ
ครับพี่น้องครับย่างมาจะไปไกลจะไปไกล
หยุดหยุด
เนี่ย
ลงนี่ได้ไหมพ่อจ๊ะ ตามมาตามมา
ปลดปลาหน่อไม้ครับเนี่ย เครื่องเขา
ตามมาตามมา มีหมองยางลงมาอยู่บ่ต้องยาก
ตามมาครับ หาเบิ้งได้ไหนใกล้
มามามาหามาหา
น้อยน้อยมีบ่
หาง่ายๆดอกน้องใหม่อ่ะ พูดง่าย
เอาในป่า
ตามหนูตามไอ้มาได้
หาเบิ้ง
ไม่
ธรรมชาติ โอ้ยมึงนอนยังไงนอนบอกไงเลย
นั่นนั่นนั่น
เชือกเห็นไหม
พูดน่ะ
ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยว
ไปเอา
อุ้ย ไปงานมัน
มากลับมา นี่นอนเห็นหรือไม่
เออ สูงบนแหละ ไปเด็ดไปแล้วตัว มาสิเด มาเดินทางถือ
เอา
ไปหาอะไรบ้าง
ไปอีลาหาไป
ไปหาเอ้า
คุณเห็นบ่นอนหนึ่งไป นั่นน่ะเออ เอาหักไปไป ให้มันนอนยาวหลายบ่เอาหักไปไป เออนั่นละ
เอา
เอาไผ่เอาถุงลูก
ท่านี้ก็เอารถพัก
ไผ่เอาถุง ไผ่เอาถุง
ไปหาอะไรบ้างเอาน้องไม่ดำ
บ่เอาบ่เอาดังมันแบบนั้นบ่เอาลูก
จ้ะ
เอานอนตุปูติปิ
เอาแบบเขียวๆแต่
ไปไป
ระวังมือนะยูริ ไปนะ มาหาก็จะไปยูริยูริจับมา
เนี่ยนอนหนึ่ง น้อยน้อยเนี่ยเห็นป่ะ
เอาดิยูริก็ไม่เห็นนะมันไปรีใส่ มันย่างเบิ้งเพื่อนหนึ่งเดียวดิ
โอ้ พูดนอนหนึ่งพูดเห็นป่ะผุนยุกกรอบผุน เป็นนอ
เออ อุ้ย
เดินไป แล้วก็ขึ้นไปทางนี้
หัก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 เท่านั้นแหละ ไม่ได้หักหัก โอ้ยแบบนี้
หักเอายาวๆหักจะไปหักตามพูดนอนหนึ่งคุณพูด พูดนะพูดนี่ไต
เห็นด้วย
นั่นละ
ตรงนั้นแหละที่หนูเห็นอ่ะพี่เป้ย
ขึ้นมาป่ะนี่ขึ้นมาพี่
เอามาเลยหักหัก
บรรยากาศในป่านอหวก นี่ อาโนเห็นไหม
เอาแบบนี้เอา
นั่นน่ะ
นี่
นั่นละ
บ่เอาเอาบ่พอ
หาอยู่หา เห็นไหมนู่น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  นู่นนะ เออนั่นละ
อันนี้เหรอ
เออ มันหน่อไม้ไหมล่ะ
เอาพ่อจ๋ามา เดี๋ยวได้ ไปยัง
หักได้ไหม
เที่ยวบนเลยมันกัน
เออ
ดอกยังไม่เลย
ตาย
เอาไก่เลยพอต้มแล้วครับ ก็หลายดอกก็ต้มเดียวก็พอ หลายก็กินบ่เบิด จะได้มัน หักมา เดี๋ยวทีนี้ นอตะปูติปีงนี่แซ่บดีนี่นี่
พี่เบิ้ง
เอาตะปูติปีงที่หักลงสินี่
เบิ้งเอาพ่อจ๋า
เอ๊ะ
เดี๋ยวไป สองต้นเองนี่น่ะ
มาถือเอาถุงนี่พร้อม ก็เอาน้อยเงาหลายหักออกอีกได้ หักออกอีก โอ้ย นั่นละ หักออกลูกหักออก หักออกเลยเออมันน้อยเงาโพดเกิน เออนั่นละ แล้วยางขึ้นทั้งคุณมานี่เพี่ย กลับเลย นี่บอกเออค่อยๆหาขึ้นไปเราไปว่างไว้กลางเราจังหาขึ้นไปรวมไว้ จอดด้วยใส่เฮ้ยรถจอดด้วยใส่ มา
เขาจอดอยู่ ต้องย่างลงไป
โอ้ยตึงเขา
ไปหาด
โอ้พูน
หารถไปเห็นแล้วป่ะเนี่ย
มันบ้างน้ำได้เด้อ
ว้าว ระวังนี่
เว้ย
พี่เราก็ตกลงคน
ตามมาตามมา
ระวังระวังระวัง แม่มองนี่แหละ
มาพี่มาพี่เร็วมาพี่เร็ว
ไปเอา
เอาถุงผ้ามาพร้อมลูก พอแล้วพอแล้ว
กลับบ้านมาเนี่ย
หลายแล้ว
พักต่อหรือค่อยกลับ
ขึ้นทั้งพี่
ไป จมไฟนี้ จมไฟนี้ จมไฟนี้
พายมา ไปปะ
โอ้ยพายเห็นกันเลยวะ
ย่างขึ้นไปเลยย่างขึ้นไป ย่างขึ้นไปเออคุณไปคอยย่างระวังไหม
ระวังมือทอมเลยไม่ดูเลย
นะครับ ก็สิอากาศครึมๆเนี่ยจักหน่อย ครับกับบรรยากาศ บ้านทง บ้านดงบ้านป่าบ้านนอกเฮาก็สิ ลักษณะนี้แหละครับ ถ้าหน้าฝนก็ มีของอยู่ของกินอยู่พอประมาณอยู่ดอก ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดครับเป็นเห็ด เห็นพี่น้องเพิ่นออกไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดแล้วก็ เก็บเห็ดแล้วก็ช่วงนี้ก็หน่อไม้นะครับเป็นเขาเรียกว่า นอลวกนะครับนอลวก
ไอ้ตัว
ไปดูที่อย่างตัวแบบ
ถ้ามีข้าวกินนะครับบ่ต้องมีเงินก็ได้นะครับในประวัติ
หนูเห็น
สถานการณ์แบบนี้นี่
หน่อไม้ใช่ไหม
โอ้
นั่นแหละ หนูเอาออกไม่ได้เลย
นะครับ เขาก็ต้อง
เพราะตอนนี้ ร้อน
เพิ่งผ้าใส่ปลา
ร้อน
กิ
ไปเอานะ
นข้าว
เดี๋ยวดอกกระเจียวกลับบ้าน
กินน้ำก็อาหารการกินก็คือของป่านี่แหละครับถ้าหน้าแรงแรงแน่กับผักหวาน
เอ้ย
ช่วงนี้ก็อีหลอกดอกกระเจียวผู้เพิ่นไปหาได้ก็ได้ครับผู้บ่ไปหาก็บ่ได้กินคือว่าล่ะ
มันร้อนมากเลย
ยังไงมาทีนี้มันเลี้ยงแข็งอยู่เร็ว
ไปให้มาแม่
คลิปนี้ ถ้า นางเอกช่องแล้วก็มันลานมา ให้ฮู้จักความลำบากนะครับความลำบากว่า ถ้าเรามีหยังกินเลยเราสามารถอยู่ได้บ่นะครับ
ปิดหน้าเนาะ
อยู่ได้บ่ในสถานการณ์แบบนี้ หรือว่าแม่นสถานการณ์ถ้าว่ามีอีหยังเลยนะครับหน่อไม้ก็สามารถประทังชีวิตได้ หน่อไม้เป็นอาหารป่าทุกอย่างนะครับ เราก็เอาไปเฉพาะพอกิน หรือถ้ามันหลายเราก็เอาไปขายก็ได้นะครับไปขายก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้พามาเบิ่งความลำบากว่าการหาอยู่หากินมันลำบากส่ำใด
หนูเห็นแต่ว่าหนูเอา
นะครับลำบากส่ำใด ฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเฮานะครับเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปนะครับเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งสะท้อนชีวิตปัญหา ของสังคมไทยในปัจจุบัน ซุมื้อนี้เด็กน้อยบ่ออกหากินนะครับบ่ไปหาหน่อไม้บ่ไปหาเห็ดส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ไปหาถ้าบ่ได้ถูกฝึกสอนมาโดยตรง
เอาอีกไปให้
นะครับอันนี้เอามาลองเบิ่งเนี่ย
พอแล้ว
เอามาแค่นี้แหละครับแค่นี้บ่ต้องไปไกล นะครับบ่ต้องไปไกลบ่ต้องไป เบิดมือยังคำเอามาให้เห็นความลำบากแค่นี้ว่ามันเหนื่อยส่ำใด มันสิได้รู้จัก สิได้ตั้งใจเรียนสิได้เฮ็ด สุดความสามารถของมันนั่นละเล็กน้อยนะครับ เอา พอแล้วบัดนี้เราก็สิได้กลับบ้านนะครับกลับบ้านกัน นะครับกลับบ้านไปต้มหน่อไม้ครับบ๊ายบายครับ
บาย